ก็กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นำคลิปตามคำเรียกร้องนะครับ ที่ถามมาว่าหิน ที่มีทองคำอยู่อย่างไรนะครับ วันนี้เรามาดูกันครับหินที่มีทองคำแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ2ชนิดชนิดคือเป็นฝุ่นนะครับ เป็นฝุ่น หินเหล่านี้แร่เหล่านี้จะมองยาก อีกชนิดหนึ่งเป็น ชนิดเป็นเม็ดนะครับแบบนี้จะดูง่ายหน่อยนะครับ นี่ครับ ขยายให้ดูว่าสีก็คือเป็นสีทองคำนะครับ มันต่างจากไพไลท์ เดี๋ยวจะแร่ไพไลท์ให้ดูนะครับจะอยู่อย่างไรนะครับจะดูไพไลท์กันก่อนนะครับนี่คือหินที่มีแร่ทองคำ จะขยายตรงนี้ให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินที่เป็นชนิดของหินปูนหินทรายหรือคอร์ส มันก็ล้วนแต่มีทองคำได้นะครับนี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งของแร่ทองคำที่มองได้ชัดนะครับที่เป็นเม็ด อย่างไรก็มันต่างจากหินทั่วไปที่ มีหินทองมีแร่ทองคำนะครับเนี่ยครับที่เป็นฝุ่นนะครับเขาไปสูตรแล้วว่ามีทองคำอย่างน้อยน้ำหนักมันจะมากครับแล้วก็ไม้ที่กลายเป็นหินก็มีทองคำได้นะครับเห็นไหมครับ เป็นไม้ที่ หินมันซึมเข้าไปเป็นกลายเป็นหินก็มีทองคำได้เป็นพวก ไม้คอสซิลพวกนี้ ก็คือ แร่ที่มี ทองหินที่มีทองคำนะครับ ดูเรื่อยๆนะพยายามดูและถ้าสังเกตเรามาตามให้ละเอียดนะครับเรามาซ่อนด้วยเรียง หรือที่ซ่อนทองนะครับก็จะเห็นว่าทองคำอยู่ด้านล่างมันจะหนัก ยังไงแล้วทองคำมันจะหนักเห็นไหมครับ ล่างสุดจะเป็นทองคำ เดี๋ยวเอาไพไลท์ให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับมันจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับทองคำเมื่อเราป่นแล้ว ทำให้ละเอียดแล้ว ทองคำจะอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทดลองด้วยกรดกัดด้วยกรดแล้วทดลองว่ามีทองคำหรือเปล่าเนี่ยครับมีทองคำแล้วก็เผาออกมา จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือทองคำที่อยู่ในหิน ให้ดูชุดนี้ก่อนนะครับว่าหินที่มีทองคำมันอยู่อย่างไร ก็ไปดูแร่ไพไรต์กันนะครับว่าจะอยู่แบบไหน ครับสีและก็ความวาวของมันชัดเจนมันไม่แววนะครับถ้าเป็นแร่ทองมันจะออกประมาณว่าวาว สีก็สีเหลืองเหมือนสีทองแหละ นี่ก็เป็นฝุ่นละอองก็เป็นเม็ด นี่ครับเป็นฝุ่นนะครับ นี่ชนิดที่เป็นฝุ่นละออง หรือเป็นแอมไซด์ของทอง ตำแล้วก็เราพาไปใส่น้ำใส่เลียงร่อนก็จะรู้แล้วว่าทองมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ทำให้ละเอียดกว่านี้ครับ นี่ที่เพื่อนๆส่งมาให้ ก็มีทองคำเหมือนกันมีน้อยมากครับ นะครับถ้ามีทองมันอยู่อย่างนี้ครับที่เป็นเม็ดอยู่ในหินนะครับ หลายท่านถามแล้วก็เนี่ยครับวิธีที่เอาหินมาตามละเอียดแล้วก็มากัดด้วยกรด AR นะครับ หลายท่านคงรู้จักกรด AR แล้วนะครับว่าทำให้ตกตะกอนโดยใช้โซเดียมเปตาไบซัลไฟต์ โซเดียมเปตาไบซัลเฟต SMB หรือตกตะกอนด้วยซิปโพเดอร์หรือตกตะกอนแล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านถนัด พอกัดเป็นสีดำก็ตกตะกอนก็เป็นว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ผ่าเผาแล้วกลายมาเป็นทองคำนะครับ ทีนี้มาดูแร่ที่เป็นแร่ไพไรต์นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับทองคำสังเกตให้ดีนะครับสีมันจะจางกว่าทองคำเยอะและมันจะอยู่ประมาณแท่ง เป็นมันสี่เหลี่ยมอ่ะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมประมาณนี้แหละจะเป็นเหลี่ยมเยอะกว่าทองคำทองคำจะไม่เป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับนี่คือทองคำ เห็นไหมครับทองคำมันจะไม่มีเหลี่ยม นะครับทองคำจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสีประกอบของมันก็จะเป็นเหล็กเงินทองแดงพวกนี้ประกอบอยู่ในแร่ทองคำ นะครับ ครับและนี่ก็ส่วนหนึ่งของแร่ไพไรต์นะครับ มันจะ เป็นลักษณะของ เป็นเม็ดที่สีอ่อนกว่าทองคำเยอะนะครับสังเกตแล้วก็เป็นเหลี่ยมนะครับสังเกตง่ายๆสียังไงก็เจือจางกว่าทองคำนะครับ นี่ครับถ้าสีทองมันก็สดใสกว่าไพไรต์เยอะครับ นี่ครับทองคำครับ ที่เป็นฝุ่นนะครับ นี่ที่เป็นเม็ดอยู่ในหินคอร์สนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอทุกท่านมีความสุข และก็ทำงานให้สนุกในปีต่อไปร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กับช่องนะครับ ขอบคุณครับผม
Stop.